สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายนครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มาเจ๋งสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ยังมีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี เช่นเคย เพราะว่าฟุตบอลเยอะ วันนี้ สาม อี พี อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อี พี สอง สองคู่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส และ อี พี สาม ในศึกลาลีกาสเปน ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ อี พี หนึ่ง กันก่อนเลย บอร์นมัธกับเชลซี เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปบอร์นมัธกับเชลซี แข่งขันกันตอนสองทุ่ม สนนราคาให้ทีมเยือนเชลซีเป็นต่อที่ครึ่งครบลูก แน่นอนครับคู่นี้ชื่อชั้นทีมชื่อชั้นผู้เล่นเชลซีเหนือกว่าใหญ่กว่า ชัดเจน แต่สองทีมนี้ผ่านไปแล้ว สี่เกมลีก อยู่ในครึ่งตารางล่างเหมือนกัน บอร์นมัธอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง มีอยู่ สอง คะแนน จากผลงาน สี่ เกมลีกเสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทีมเยือนเชลซีอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง มีอยู่ สี่ คะแนน จากผลงาน สี่ เกมลีกชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ก็ผลงานไม่หนีกันเท่าไหร่ ไม่แปลกใจครับ ที่จะอยู่ในโซนท้ายเหมือนกันเช่นนี้ อย่างไรก็ตามทีครับ เกมคู่นี้บอร์นมัธเองก็ได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้าน ในขณะที่เชลซีใหญ่กว่า ดูดีกว่าก็จริงแต่ ผลงานภาพรวมมันก็ยังไม่โอเคนะ ในรูปเกมในสนามอ่ะ เพราะว่าถ้าย้อนดูไอ้สี่เกมที่ชนะได้หนึ่งเกมก็เป็นการชนะทีมอย่างลูตันทาวน์นะ มันคงวัดอะไรไม่ได้ แม้ตอนหลังเกมที่เอาชนะลูตันทาวน์จะมีคนบอกโอ้คนนั้นเล่นดี คนนี้เล่นดี ร่างทอง แต่มันทองไม่จริงนะ เพราะว่าเกมต่อมามันก็ลอกทันทีนะ แพ้ให้กับฟอเรสต์คาบ้าน แล้วเกมนี้ออกมาเยือนบอร์นมัธก็ไม่ใช่งานง่ายแน่นอน ถ้ายังเล่นในรูปแบบรูปเกมเดิมๆ เพราะบอร์นมัธเองก็ถือว่าเหนียวแน่นพอตัวนะ เวลาลงเล่นในถิ่น อย่างไรก็ตามครับสำหรับเกมคู่นี้เมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายสิ่งแรกเลยคือพวกเขาไม่กลัวเชลซี เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเชลซี และปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ในช่องเสมอ ปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ในช่องเจ้าบ้านบอร์นมัธ พูเลือกบอร์นมัธกับช่องเสมอ แฮนดิแคปเป็นราคาเชลซีบุกไปต่อที่ครึ่งควบลูกลบห้า ประเภทที่ว่าเหนือกว่าใหญ่กว่าของแค่ชนะกินแล้วหนึ่งมุมแบบ ครึ่งคำเต็มๆก็เรียกว่าครึ่งควบลูกลบห้า เอ่อเจ้าพร้อมจะจ่ายเต็มอ่ะ แต่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ต่อหนึ่งในช่องทีมเยือนเชลซี และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรองบอลมัด เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกอยู่กับบอลรองเจ้าบ้านนะครับ ส่วนรองบอลมัด เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกรองบอลมัดก่อนเลย คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอล แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มครึ่ง อาร์เซนอลบุกไปต่อราคาหนึ่งลูก บอกตามตรงนะ ถูกไปไหม โดยส่วนตัวรู้สึกเลยว่ามันถูกเกินไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันนะทีนี้บอกเลยดูยังไงก็เป็นรองอาร์เซนอลหลายขุม หลายขุมจริงๆ เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมอันดับที่สิบแปดเลยนะ โซนพื้นที่สีแดงเลย ผลงานสี่เกมที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้สาม มีแค่คะแนนเดียวอะ ในขณะที่อาร์เซนอลยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง อยู่อันดับที่ห้าของตารางก็จริง แต่ผลงานสี่เกมเนี่ยคือชนะสามเสมอหนึ่งมีสิบคะแนน ที่อยู่อันดับที่ห้าเพราะว่าประตูได้เสียไปรองทีมอื่นเท่านั้นเลย คะแนนเนี่ยเท่าๆกันเลย ย้อนกลับขึ้นไปในอันดับสี่อันดับสามเนี่ยอันดับสองเนี่ย ก็มีแต้มเท่าอาร์เซนอลนี่แหละ เหนือกว่าใหญ่กว่าอย่างชัดเจน ชนิดที่ว่ามองยังไงอาร์เซนอลก็น่าจะบุกชนะเอเวอร์ตัน เพราะนั้นราคาหนึ่งลูก ว่ากันตามตรงนะ มันเหมือนแค่ ลุ้นเฉียบฟรีกินเต็ม ราคาถูกไป มีอะไร มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่ามันมีครับ เพราะเมื่อสองพูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจอาร์เซนอล ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน มันอะไรกันครับเนี่ย บอกตามตรงว่าเห็นแวบแรก ยังไงก็ต้องกาอาร์เซนอล แต่ภูเลือกอยู่กับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันกับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปหนึ่งลูกของอาร์เซนอล แม้ จะดูอย่างที่บอกว่ามันน่าจะชนะได้อยู่แล้วล่ะ แต่ปรากฏว่าเจ้ากลับเลือกที่จะจ่าย ต่ำลงในช่องเจ้าบ้านบอลรอง สี่ต่อหนึ่ง จ่ายราคาลดลง ในขณะที่บอลต่อยอาร์เซนอล สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้น กลายเป็นว่าพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกยืนอยู่กับบอลรองเอเวอร์ตันเจ้าบ้าน ไม่ได้อยู่กับอาร์เซนอลทีมใหญ่ทีมแรงทีมฟอร์มร้อน สองพูดูแฮนดิแคปยังไงก็ต้องสรุปว่ารองรองเอเวอร์ตัน ทีนี้ บังเอิญว่าก็ไปเช็คข้อมูลย้อนหลังดูนู่นนี่นั่นก็มีเหตุผลหนึ่งที่พอจะรองรับ พูนี้กับแฮนดิแคปนี้ได้ ก็คือสถิติการมาเยือนเอเวอร์ตันของอาร์เซนอลในช่วงห้าครั้งหลังสุด ขี้เหร่มากต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะนะขี้เหร่มาก เพราะอาร์เซนอลทำได้แค่เสมอหนึ่ง แพ้สี่ เสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลเวลาเยือนเอเวอร์ตันมันแพ้ทางเหรอ ขนาดฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลก็ร้อนแรงอย่างนี้ เป็นถึงทีมรองแชมป์เป็นถึงทีมที่มองว่าจะคว้าแชมป์ด้วยซ้ำและหนึ่งเกมที่ทำให้อาร์เซนอลสะดุดก็คือเกมไปเยือนเอเวอร์ตัน ซึ่งตอนนั้นเอเวอร์ตันก็เป็นทีมโซนท้ายตาราง พื้นที่สีแดงแบบนี้เลย แต่จบเกมเอเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ย้อนกลับไปก่อนนั้นก็อย่างนี้เลย อย่างที่บอกครับอาร์เซนอลเยือนเอเวอร์ตันห้าครั้งหลังสุด มันจะบังเอิญเกินไปไหมที่จะเสมอหนึ่งและแพ้สี่เนี่ย และวันนี้มันจะออกอีกคำรบเดิมหรือเปล่า มีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าในการบุกเยือนเอเวอร์ตัน แต่เมื่อพูแฮนดิแคปจากเจ้ายืนยันแบบนี้ สวนรองเอเวอร์ตันครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองจาก อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สรุปให้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงฟังจบหรือว่าแฟนขาลูดทั้งหลาย วันนี้พรีเมียร์ลีกบอกเลย ให้แบบ ให้แบบใช้คำว่าอะไรให้แบบวัดใจจริงๆ พูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้กล้าให้ บอลโอเคก็ต้องให้ตามข้อมูลครับ สวนรองเจ้าบ้านทั้งคู่เลย สวนรองบอร์นมัธสวนรองเอเวอร์ตัน เป็นทีเด็ดตัวสิบดาวครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง และ อี พี สาม รบกวนติดตามด้วยนะขอบคุณมาก